สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัย live ครับณเวลานี้ที่ผมพูดอยู่นี้ประมาณทุ่มเศษๆนั้น พรรคพลังประชารัฐ ค่อนข้างจะปั่นป่วนครับ นักข่าวสายการเมืองบอกว่า บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเรียกประชุมด่วน และคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคกำลังเตรียมจะแถลงข่าว ประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มเศษๆเพื่อ แถลงจุดยืนของตัวเองเกี่ยวกับความขัดแย้งภายในพรรค นักข่าวบางคนที่อยู่ในสายข่าวพลังประชารัฐบอกว่า มีข่าวลือว่าคุณธรรมนัสอาจจะลาออกจากเลขาธิการพรรค พลังประชารัฐ หลังจากที่ พลเอกประวิตร หัวหน้าพรรคเรียกประชุมพรรคด่วนช่วงบ่ายนี้ โดยที่ผู้กองธรรมนัสนั้นนักข่าวบอกว่าแจ้ง นักข่าวว่าเตรียมจะแถลงชี้แจงหนึ่งทุ่ม ที่พรรคพลังประชารัฐ ข่าวนี้ร้อนมาตั้งแต่ ผลการเลือกตั้งซ่อม เมื่อวันอาทิตย์ที่สงขลาและที่ชุมพร ความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะว่า มีข่าวปล่อยจากข้างในและมี ข้อความที่คุยกันในกลุ่มในไลน์ ของผู้หลักผู้ใหญ่ ในรัฐบาลและในพรรค ที่มี ข้อความที่พูดถึงคุณสุชาติ ที่เป็นรัฐมนตรีแรงงาน คุณสุชาติชมกลิ่น ที่เสนอว่าควรจะทำโพล ว่าที่ พรรคพลังประชารัฐแพ้เลือกตั้งซ่อมที่สงขลาและที่ชุมพรนั้นเป็นเพราะคุณธรรมนัสเลขาธิการพรรค ไปปราศัยหรือเปล่า ปราศัยประเด็นที่ร้อน ที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์ต้องตอบโต้ค่อนข้างจะดุเดือดและรุนแรง ก็คือที่คุณธรรมนัสไปบอกว่าเลือกก็ควรจะเลือกคนที่ มีสตางค์มีฐานะดีเพื่อจะช่วยประชาชนได้อย่างแท้จริง พรรค ประชาธิปัตย์ก็โต้กลับว่านี่แหละ นี่คือ ทัศนคติท่าทีจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐใช่ไหม ที่จะดูถูกหรือว่าไม่สนใจ ว่าสสควรจะเป็นตัวแทนของคนยากคนจนมากกว่า พอแพ้เลือกตั้งทั้งสองเขตทั้งสงขลาและชุมพร คุณธรรมนัสก็ออกมายอมรับว่าเตรียมการมาช้ากว่าพรรคประชาธิปัตย์ แต่ว่าหลายคนก็วิเคราะห์ภายในพลังประชารัฐเองก็มีคนวิเคราะห์ว่า สาเหตุหนึ่ง ที่คนใต้ทั้งสองจังหวัด หันไป กาคะแนนให้กับประชาธิปัตย์ ได้ชัยชนะค่อนข้างชัดเจนนั้นเป็นเพราะคำปราศัยของคุณธรรมนัสหรือเปล่า แน่นอนครับมันคงมีปัจจัยอื่นๆด้วย ดังนั้นพอเกิดเรื่องนี้เกิดความรู้สึกระหองระแหงผสมผสานกับหลายสิ่งหลายอย่างครับ เพราะว่าการเลือกตั้งซ่อมที่สงขลากับชุมพรนั้นทางพรรคไม่ได้ส่งคุณธรรมนัสในฐานะเลขาธิการพรรคไปอำนวย การหาเสียงนะ ส่งคุณสันติพร้อมพัฒน์ ไปที่ชุมพร ส่งคุณสุชาติชมกลิ่นไปที่สงขลา โดยที่บอกว่าก็แบ่งหน้าที่กันทำแต่ว่าก็มีการตีความกันครับ ว่าเป็นเพราะว่า นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาก็คงพูดพูดคุยกับหัวหน้าพรรค พลเอกประวิตรแล้วล่ะว่าอืมอย่าให้ คุณธรรมนัสมีบทบาทสูงเกินไปดีไหม ควรจะให้ ตัวแทนที่นายกรัฐมนตรีไว้วางใจเนี่ย ลงไป ช่วยอำนวยการหาเสียง หรือไม่มีข่าวลือถึงขั้นที่ ในมติชนเองบอกว่า ถ้าหากพลเอกถ้าคุณธรรมนัสเนี่ยออกจากพรรคพลังประชารัฐ ก็พร้อมที่จะหอบยี่สิบสสไปพรรคอื่น นี่ก็เป็น หนึ่งใน ข่าวกระแส ก่อนหน้านี้ แต่ว่าพอผ่านไปเนี่ยพอวันนี้มีข่าวเรื่องนี้ขึ้นมา ก็ทำให้ เกือบจะเรียกว่ายืนยันในปัญหาที่เกิดขึ้น ขณะนี้ แนวทางการวิเคราะห์ของสื่อของนักข่าวที่ไปอยู่ ที่พรรคพลังประชารัฐตั้งแต่บ่ายวันนี้เนี่ย ก็ชี้ออกไปทางเดียวกันครับ มีการลือว่าคุณธรรมนัสจะยกทีมสสยี่สิบคนลาออก เพื่อจะบีบ ให้นายกรัฐมนตรีบิ๊กตู่ยุบสภา ในข่าวนั้นบอกว่าคุณธรรมนัสนั้นฟิวส์ขาด เตรียมยกทีมสสในสังกัดแถลงลาออก ทำไมเหรอครับบอกว่าไม่พอใจถูกป้ายสีว่าทำให้แพ้เลือกตั้งซ่อมที่สงขลาและชุมพร สื่อหลายสื่อออนไลน์ขณะนี้เลยครับนาทีนี้เลยครับบอกว่า คุณธรรมนัสฐานะเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ และสสของพรรคพลังประชารัฐประมาณยี่สิบคนเนี่ยเตรียมจะแถลงลาออกจากสสและสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ เพราะไม่พอใจที่สมาชิกพรรคสายของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีวิพากษ์วิจารณ์ถึงความพ่ายแพ้เลือกตั้งซ่อมที่ชุมพรและสงขลา เป็นเพราะคุณธรรมนัส Post Today ในออนไลน์บอกว่ามีรายงานว่าคุณธรรมนัสต้องการจะยกทีมลาออกเพื่อต้องการให้พลเอกประยุทธ์ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ เพราะมองว่าการเลือกตั้งซ่อม ทีเดียวยี่สิบเขตเป็นไปไม่ได้ยาก มีทางเดียวเท่านั้นคือนายกต้องยุบสภา ล่าสุดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้เรียกประชุมสสพรรคพลังประชารัฐทั้งหมดที่มูลนิธิบ้านป่ารอยต่อ เพื่อกล่อมเพื่อกล่อมให้คุณธรรมนัสอยู่ต่ออย่าเพิ่งลาออกนี่เป็นข่าวการเมืองที่กำลังแพร่เหมือนกับไฟลามทุ่งณนาทีนี้นะครับที่ผมกำลังเล่าให้ฟังอยู่เนี่ย ความขัดแย้งที่ว่าเนี่ย มันส่วนหนึ่งเกิดจากมีข้อความในแชทไลน์ กลุ่มของทีมโฆษกวิปรัฐบาล ที่มีคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงาน ซึ่งก็เป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐด้วยคนหนึ่ง กับคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกได้พูดคุยกัน คือคุยกันในแชท ในกลุ่มแชท ในไลน์นะครับ แต่ว่าปรากฏมันหลุดออกมาจะด้วยใครไปแคปหน้าจอแล้วก็ปล่อยหลุดออกมาก็ไม่ทราบ ในแชทนั้นเนี่ยระหว่างคุณสุชาติกับคุณเสกสกลเนี่ย ได้เสนอให้ทำโพลสอบถามประชาชนถึงสาเหตุของพรรคพลังประชารัฐ ว่าตกต่ำเพราะอะไร เพราะคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นเลขาธิการพรรค ใช่หรือไม่ หรือเพราะคุณธรรมนัสไม่มีคนยอมรับหรือไม่ หมายความว่ามีการคุยกันว่าเออเราทำโพลได้ไหมให้ใครทำโพลได้ไหมว่าพลังประชารัฐที่ตกต่ำเนี่ยเป็นเพราะอะไร ข้อความในแชทไลน์นี้ ทำให้คุณธรรมนัสไม่พอใจอย่างมาก ขณะเดียวกันในกลุ่มไลน์สสของพรรคคนใกล้ชิดคุณธรรมนัสก็ได้ออกจากกลุ่มไลน์ เพราะไม่พอใจกับการกระทำของคุณสุชาติและคุณเสกสกล นี่เลยครับ นี่ก็เลยทำให้การเมืองไทยที่เราก็เคยบอกกล่าวกันใช่ไหมครับว่าไม่มีอะไรนะ ที่แน่นอน อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่มีการวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ตอนปลายปีที่แล้วว่าโอ้คงจะมีการเลือกตั้ง ใหญ่เนี่ยต้องโน่นไปเลยปลายปีไปเลยเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรียังมีเสียง สนับสนุนอยู่ เกินครึ่งอยู่แล้ว ดังนั้นยังไงยังไงก็อยู่รอด แต่ว่านี่แหละครับ นี่เลยกลายเป็นประเด็นร้อนจริงๆ แล้วมันก็มี การ แพร่ออกมาถึงข้อความในคลิปนี่แหละครับในคลิปแชทนี่แหละ มติชนออนไลน์เองก็บอกว่า วันนี้ตอนบ่าย หลังจากความพ่ายแพ้เลือกตั้งซ่อมที่สงขลาและชุมพรแล้ว ประเด็นเรื่องคุณธรรมนัสก็กลายเป็นเรื่องร้อน คุณธรรมนัสเป็นสสพะเยา เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ เรื่องของเรื่องก็คือไปปราศัยช่วย ผู้สมัครของพรรคที่ สงขลาเปรียบคนรวยคนจน จนถูกมองว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้แพ้การเลือกตั้ง ต่อมามีแชทไลน์หลุดของคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและกรรมการบริหารพรรค เสนอให้ทำโพล ว่าพรรคพลังประชารัฐตกต่ำเพราะคุณธรรมนัสหรือไม่ โดยความเคลื่อนไหวในช่วงเช้าเช้าวันนี้นะครับ คุณธรรมนัสไม่ได้เดินทางไปร่วมประชุมสส ที่รัฐสภาเหมือนเช่นทุกครั้ง ตลอดทั้งวันไม่ได้เดินทางเข้ารัฐสภาเลยครับคุณธรรมนัส ประมาณ สิบห้านาฬิกา สามสิบเจ็ดนาที คุณภาคภูมิบุญประมุขสสจังหวัดตากคนสนิทของคุณธรรมนัส ส่งข้อความเข้าไปในไลน์ กลุ่มห้องประสานงานพรรคพลังประชารัฐบอกว่า เรียนเชิญสสพรรคพลังประชารัฐทุกท่านมาประชุมที่มูลนิธิป่ารอยต่อวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ต่อมาในเวลา สิบหกนาฬิกาศูนย์สี่นาที คุณนิโรธสุนทรเลขาสสนครสวรรค์ ในฐานะเป็นประธานวิปรัฐบาลเนี่ย ก็ได้ลงข้อความแจ้งว่าเรียนท่านสสพรรคพลังประชารัฐทุกท่าน ขอให้ทุกท่านอยู่ร่วมประชุมจนปิดการประชุม แล้วจะแจ้งว่าจะมีการประชุมพรรคหรือไม่อีกที แล้วก็ยังส่งข้อความเพิ่มมาอีกนะครับว่าสสท่านใดที่เดินทางออกจากสภาขอให้กลับเข้าสภาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะมีการลงมติ กระทั่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาที คุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรและรองเลขาธิการพรรค ซึ่งเป็นคนสนิทคุณธรรมนัสเช่นกัน ก็ได้ส่งข้อความถึงสมาชิกว่าขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ดีดตัวเองออกจากกลุ่ม ไลน์ รวมถึงคุณพรชัยอินสุขสสพิจิตรเขตหนึ่ง ด้วย คุณไผ่ยังได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าผมทำทุกอย่างเพื่อประชาชนครับ นักข่าวบอกว่าหลังจากมีการปิดประชุมสภาเมื่อช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที บรรดาสสของพลังประชารัฐต่างรีบเดินทางออกจากรัฐสภา เพื่อไปมูลนิธิป่ารอยต่อ หลังจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพรรคเรียกประชุม ด่วน เพราะคุณธรรมนัสและสสในกลุ่มประมาณ ยี่สิบ คนแสดงความประสงค์ที่จะขอลาออกจากพรรค ต้องการใช้วิธีให้มีการประชุมสสเพื่อ ลงมติขับไล่ตนเองและพวกเพื่อจะได้ไปหาพรรคสังกัดใหม่ภายใน หกสิบ วัน เห็นไหมครับว่า ร้อนฉ่าขนาดไหน หนักหน่วงขนาดไหน และกำลังจะนำไปสู่วิกฤตการเมืองอย่างไร นี่เป็นเรื่องที่ ไม่มีใครคาดเดาถูก ฉะนั้นขณะนี้ถ้าเป็นไปตามข่าวที่มีการเรียกแถลงข่าวนั้น คุณธรรมนัสก็กำลัง ที่จะเตรียม แถลงอยู่ ส่วนบิ๊กป้อม ประสบความสำเร็จในการ เบรกไม่ให้คุณธรรมนัสและสสยี่สิบคนในกลุ่มนี้ลาออกหรือไม่ ก็ต้องดูครับ ว่าบารมีบิ๊กป้อมมีมากในแค่ไหน หรือว่ากลุ่มที่สนับสนุน นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา จะถือโอกาสจังหวะนี้เข้ามามีบทบาทสำคัญขึ้นในพรรคพลังประชารัฐมากน้อยแค่ไหน และจริงไหมถ้าคุณธรรมนัสบอกว่าลาออกยี่สิบคนเลย ออกจากสสด้วย ต้องมีการเลือกตั้งซ่อม เป็นการบีบบังคับกดดันให้พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกต้องตัดสินใจยุบสภาเลือกตั้งใหม่เลยหรือไม่ เพราะว่าถ้าลาออกยี่สิบคนเลยต้องเลือกตั้งใหม่เลือกตั้งซ่อม ก็อาจจะทำได้ยาก นี่เป็นเรื่องที่ เหลือเชื่อจริงๆนะครับว่า คุณธรรมนัสคนเดียวเนี่ยอาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลง การเมืองระดับชาติได้ และนี่แหละก็สิ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังรออยู่ครับว่า คุณธรรมนัสจะสามารถแผลงฤทธิ์ พลิกโฉมการเมืองระดับชาติบังคับกดดันให้นายกต้องยุบสภาให้บิ๊กป้อมต้องขอร้องอ้อนวอนให้อยู่หรือต่อรองกันด้วยวิธีใด เพราะว่าจะว่าไปแล้วกรณีที่คุณธรรมนัสถูกวิจารณ์ภายในพรรค ที่มีคุณสุชาติชมกลิ่นคุณเสกสกล และรวมไปถึงสสรัฐมนตรีที่อยู่ใกล้พลเอกประยุทธ์ วิพากษ์วิจารณ์ว่านี่ที่เราแพ้เลือกตั้งซ่อมเนี่ย สงขลาชุมพรเพราะธรรมนัส คุณธรรมนัสไม่พอใจ คุณธรรมนัสเคยบอกว่าตัวเองเป็นคนใจร้อนนะ ทำอย่างนี้ กล่าวหากันอย่างนี้ใช่ไม่ได้ เป็นที่มาของ ความคุกรุ่นของการเมืองณนาทีนี้เลยครับที่ท่านกำลังติดตามฟังอยู่ ฉะนั้นแชร์ไปนะครับ ช่วยกันไปกดไลค์ใน Facebook กดไลค์กดแชร์และขณะเดียวกันไปที่ YouTube ครับ YouTube Search สุทธิชัยหยุ่นกด Subscribe ครับเพราะว่าต่อไปนี้การเมืองจะร้อนแล้วล่ะท่านต้องการติดตามการเมืองปุ๊บปั๊บทันทีวิเคราะห์วิพากษ์ สัมภาษณ์เบื้องหลังติดตามทางสุทธิชัยไลฟ์นี่ครับดังนั้น กด ไลค์ที่สุทธิชัยหยุ่นหรือว่าสุทธิชัยไลฟ์ใน Facebook ที่ YouTube นี่ท่านชักชวนถ้าท่านกดแล้วชักชวนแชร์ให้คนอื่นๆเราจะได้เป็นชุมชนคนติดตามข่าว นี่ครับอย่าลืมกดนะครับติดตามใน Facebook ที่ท่านชมอยู่ถ้าท่านอยู่ใน Facebook ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และถ้าท่านติดตามอยู่ YouTube หรือติดตาม Facebook แต่ต้องการ เป็นส่วนหนึ่งของใน YouTube สุทธิchai live เนี่ยให้ไปกด subscribe ในสุทธิชัยไลฟ์ ที่ YouTube และกดกระดิ่งด้วยครับลูกกระดิ่งเพราะกระดิ่งนี้จะเตือนเวลาผมไลฟ์ช่วงนี้พอมีอะไรตูมตามเข้ามาเรื่องการเมืองผมจะมารายงานให้ท่านได้ทราบทันทีวิเคราะห์แนวทางต่างๆสีสันต่างๆเพราะว่าเรื่องนี้อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ อาจจะนำไปสู่การยุบสภา มกราเท่านั้นนะครับเดิมทีนี่เราบอกว่าเรารอไปถึงกลางปีรอไปถึงเดือนสิงหาดูซิว่าประเด็นเรื่อง อยู่ในตำแหน่งแปดปีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะกลายเป็นประเด็นร้อนที่ต้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญไหมนี่ยังไม่ถึงเดือนที่สองเลยครับนี่เดือนที่หนึ่งเกิดวิกฤตแล้วครับ แล้วนี่ยังมีเลือกตั้งซ่อมในกทม เลือกตั้งซ่อมในกทมปลายเดือนนี้ เขตจตุจักร หลักสี่เนี่ย มันก็เป็นการปะทะระหว่างพลังประชารัฐ กับพรรคอื่นๆที่เป็นคู่แข่งที่สำคัญ ทำไมคุณธรรมนัสไม่รอแสดงฝีมือเพื่อที่จะให้ ชนะเลือกตั้งซ่อมที่หลักสี่แสดงฝีมือ อ้างว่าที่สงขลาชุมพรเลือกตั้งซ่อมนั้น เขาไม่ได้เป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งเขาเป็นเพียงไปช่วยหาเสียง ทำไมไม่รอ หรือคิดว่า ยี่สิบสสที่มีอยู่ในมือนั้นเป็นอำนาจต่อรองสุดฤทธิ์ เพราะว่าภายในพรรคพลังประชารัฐนั้นเป็นกวนๆอยู่แล้วครับอย่างที่เราทราบกัน ก็จะมีกวนของคุณธรรมนัส แล้วก็มี กลุ่มของคุณ สามมิตร ที่ มีสสอยู่จำนวนหนึ่งเหมือนกันจะมากหรือน้อยกว่าของคุณธรรมนัสไม่ทราบ แต่ว่าคุณสมศักดิ์ เทพสุทิน คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็เป็นอีกกวนหนึ่งกวนนี้อยู่ข้างไหนในภาวะเช่นนี้ ยังตอบไม่ได้ แล้วก็แน่นอนครับก็มีสสอีกกวนหนึ่งที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ฉะนั้นสามกวนสี่กวนเนี่ยจะต้อง วางจุดยืนของตัวเองแล้วล่ะครับเมื่อเจอกับสถานการณ์ที่เกิดความผันผวนสูงขนาดนี้ นี่คือสถานการณ์ที่ผมเชื่อว่าเราไม่ได้คาดคิดมาก่อน แต่ว่าการเมืองไทยนั้นอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วที่น่าสนใจมากก็คือว่า วันที่เกิดความปั่นป่วนในพรรคประชารัฐขณะนี้วันนี้ ก็เป็นวันเดียวกันกับที่มีการเปิดตัวพรรคใหม่ ไทยสร้างอนาคตไทย มีคุณอุตมะสวนายน คุณสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยเคยอยู่ในพรรคพลังประชารัฐถ้าจำได้นะครับ แล้วก็แพ้เกมการเมือง ถูก เขี่ยออกมาว่างั้นเถอะ หลุดออกมาตั้งแต่คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มที่เรียกว่าสี่กุมารเนี่ยออกมาเลยครับคุณสมคิด คุณอุตมะ คุณสนธิรัตน์ ดรสุวิทย์เมสินทรีย์ ดรกอบศักดิ์ภูตระกูล ออกมาที่มีการเรียกว่าเป็นกลุ่มสี่กุมารทอง วันนี้ ประกาศตั้งพรรคครับ เป็นวันเดียวกันกับที่เกิดความวุ่นวายในพลังประชารัฐ และผมก็เชื่อว่าคุณอุตมะและคุณสนธิรัตน์คงจะนั่งดูด้วยความสนใจยิ่งว่าเออ วันนั้นเราถูก ออกมา วันนี้เราประกาศตั้งพรรคใหม่อ้าว จะมีการออกมาอีกแล้วเหรอจะมีความปั่นป่วนแตกแยกอยู่ในพรรค พลังประชารัฐอีกแล้วหรือ จังหวะนี้สำคัญมากครับ และที่น่าสนใจคือในการแถลงข่าวเปิดตัวซึ่งเดิมที โฆษกของพรรคบอกว่าจะมี big surprise นักข่าวไปฟังก็บอกว่าก็ไม่มี big surprise อะไรมากมายครับ ก็เป็น รายชื่อของคนที่มาร่วม ที่น่าสนใจเป็นนักวิชาการบ้างเป็นอดีตนักธุรกิจบ้าง เป็นนักเคลื่อนไหวบ้างเนี่ยที่จะว่าไปแล้วก็เป็นการ เปิดตัวที่น่าสนใจในแง่ของ บุคลากรแต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นมี big surprise เป็นนักการเมืองชื่อดังเป็นคนที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเนี่ยไม่มี แต่ว่าจุดยืนที่สำคัญที่ประกาศวันนี้เลย นักข่าวถามคุณอุตมะและคุณสนธิรัตน์ว่า ใครจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในข่ายหรือไม่ คุณสนธิรัตน์ ตอบชัดเจน ว่าพรรคสร้างอนาคตไทยนั้น ไม่มีชื่อของพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแน่นอน เพื่อต้องการที่จะยืนยันว่า ไม่เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เป็นพรรคที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับพลเอกประยุทธ์ พรรคนี้จะเป็นพรรคอยู่ตรงกลาง ไม่ซ้าย สุดขั้วไม่ขวาสุดโต่ง และต้องการจะเน้นนโยบายเศรษฐกิจเพื่อจะกู้เศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้นที่เน้นสำคัญก็คือเรื่องของไม่มีพลเอกประยุทธ์อยู่ในรายชื่อของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคนี้แน่นอน ถามว่าแล้วดรสมคิดล่ะ ดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ล่ะ คุณอุตมะและคุณสนธิรัตน์ก็บอกว่าดรสน ดร สมคิดนั้นเป็นผู้มี อุปการะคุณเป็นผู้ที่ สนับสนุน มาตลอดดังนั้น ก็ยังเคารพนับถือกันไป แน่นอน แต่ว่าเมื่อในรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่า พรรคการเมืองมีสิทธิ์เสนอชื่อแคนดิเดตนายกถึงสามคน พรรคก็จะให้กรรมการบริหารพรรคเป็นผู้พิจารณา ชื่อดร.สมคิดนั้น ถ้าฟังคำตอบก็คือแน่นอนต้องอยู่ในรายชื่อนั้นอย่างปฏิเสธไม่ได้ นอกนั้นคุณอุตตมะก็ประกาศว่าการเปิดตัวพรรค สร้างอนาคตไทยนั้น เจตนารมณ์ทำงานเพื่อบ้านเมือง เพื่อแก้ปัญหาเรื้อรังของชาติร่วมสร้างอนาคตไทย ไม่ใช่เป็นเพียงพรรคการเมืองแต่เราเป็นพื้นที่เปิดเพื่อรวมกลุ่มคนหลากหลายสาขาวิชาชีพ ทุกภาคส่วน ทุกเพศทุกวัยเพื่อระดมความคิดเห็นช่วยกันคิดช่วยกันทำร่วมไม้ร่วมมือฟื้นฟูประเทศและวางรากฐานเพื่ออนาคตที่มั่นคงยั่งยืนให้กับคนรุ่นต่อไป แล้วก็ยังยืนยันนะครับว่าการเมืองปัจจุบันนั้นไม่สามารถทำหน้าที่การเมืองเพื่อประชาชนได้อย่างแท้จริง สะท้อนออกถึงความขัดแย้งการประท้วงการใช้ความรุนแรงที่ไม่จำเป็น ตลอดเวลาหนึ่งปีครึ่งที่คุณอุตตมะและคุณสนธิรัตน์ออกจากรัฐบาล ได้พบกับผู้คนมากมายหลากหลายรับฟังเสียงสะท้อน ต่างก็อยากเห็นการเมืองที่เปลี่ยนแปลง และผู้คนที่ไปพบปะนั้นเห็นตรงกันว่าควรจะมีพรรคการเมืองที่ขึ้น ที่เกิดขึ้นจากการรวมกลุ่มของประชาชนทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาสร้างอนาคตประเทศไม่ต้องเผชิญอยู่กับความท้อแท้สิ้นหวังและกังวลกับอนาคตอีกต่อไป นี่ครับ นี่เป็นข่าวการเมืองร้อนระอุเลยนะครับตอนนี้ คุณธรรมนัสแถลงอย่างไร อนาคตพลังประชารัฐจะแตกดังโพละอย่างไร จะกดดันบังคับให้พลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตร และสามปอ จะต้องมาหันหน้ามาจับมือเพื่อจะวางทิศทางการเมืองไทยอย่างไรติดตามอย่าง ใกล้ชิดทุกฝีก้าวครับ คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ